สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับกินเที่ยวง่ายๆสไตล์อีสานเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ มาเฮ็ดเมนู กลั่นไก่เนาะจ้ะเนาะกับตำบักแตงเนาะจ้ะเนาะ มากินข้าวนำกันจ้ะ มื้อนี้สิพามาเข้าครัวเฮ็ดแนวกินจ้ะ ตอนแรกเนาะ <coughs> เราก็สิเอาไก่มาสับก่อนจ้ะ เอาครกออกก่อนมันเคียงจ้ะ อันนี้ไก่บ้านนะจ๊ะเนาะ ไก่ก็สับบ่อยากขาดดอกจ้ะ ไก่บ้านมันหยาบ เด้อจ้ะก็สิมีเนื้อไก่บ้านเนาะจ้ะ กระเทียมจ้ะ ข่า ใบมะกรูดเนาะจ้ะ ต้นหอม ผักชี แล้วก็ตะไคร้เนาะจ้ะ มาก็สิมาตำเครื่องเนาะจ้ะเนาะ ตำเครื่องใส่รากผักชีจ้ะ มันจะได้หอมๆ แล้วก็หัวสิงไคเนาะจ้ะเนาะ ตัดเอาหม้องแข็งๆมันออก ซอยเนาะจ้ะ มันจะได้ตำง่ายๆ ซอยแล้วเนาะจ้ะ สิเอามาใส่ครกกัน ต่อไปก็ซอยข่าจ้ะ ใส่เครื่องหลายๆจั่งหอม จ้ำข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้ยพี่น้องบ่อยากสิพากเลยจ้ะ แซ่บหลาย กินกับตำบักแตงโอ้ย คิดฮอดบ้านเลยจ้ะพี่น้อง เราก็สิมาซอยกระเทียมเนาะ <coughs> ซอยก็ได้จ้ะบ่ซอยก็ได้ผู้ใด บ่อยากซอยก็เอาใส่ครกตำโลดจ้ะ แต่มันหัวใหญ่ก็เอามาซอยมันจั่งตำแหลกง่าย เราจะก็มา เอาใบมะกรูดนี่จ้ะ ใส่นำแล้วก็เอาเหลือไว้ถ้าสีกใส่นำจ้ะมันจะได้หอมหอม ตำใส่น้อยหนึ่งสีกใส่น้อยหนึ่งจ้ะ หอมหลาย เครื่องกันเลยนะจ๊ะพี่น้อง หลาเฮ็ดกับข้าวกินเองเนาะจ้ะเนาะ หลาก็ เฮ็ดบ่ค่อยเก่งดอกจ้ะแต่ว่าหั้น มักเฮ็ดนะจ้ะ มันก็เฮ็ดยากแหน่จักหน่อยค่ะมันบ่คืออยู่บ้านเรา หลาก็มาเฮ็ดงานอยู่ จังหวัดอื่นเนาะจ้ะเนาะก็อยากกลับบ้านอยู่จ้ะคิดฮอดบ้านอยู่ อยากกินแนวกินอีสานก็ไปซื้อเพิ่นมันก็บ่ค่อยแซ่บจ้ะมาเฮ็ดกินเองมันแซ่บกว่ากัน เว้าหลายเดี๋ยวพี่น้องสิรำคาญเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ด YouTube ก็ อัดไว้เนาะจ้ะเอาไว้มาเบิ่ง เบิ่งเองแหน่ให้หมู่เบิ่งนำแหน่จ้ะเฮ็ดไป พอให้เรา บ่เมื่อยนำงานหลายนะจ๊ะเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยเราก็มานั่งเบิ่งคลิปที่เราเฮ็ด มันก็ หายเมื่อยแหน่อยู่จ้ะ หล้าก็ฮอแต่เปิดช่องเนาะจ้ะก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้เก่ง ก็ฝาก ติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ เฮ็ดกับข้าวแหน่ไปเก็บผักแหน่ล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็ว่าสิพาไปเก็บผักขี้เหล็กไปหาหน่อไม้จ้ะแต่ว่า ฝนมันตกก่อนเนาะจ้ะก็เลยบ่ได้ไป เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปหาเก็บผักขี้เหล็กไปเก็บหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ ละเอียดแล้วจ้ะพี่น้องก็ ตักไว้ก่อนเนาะจ้ะ ผักไว้เนาะจ้ะเนาะ มาซอยผักไว้เอาไว้ท่าใส่ ยามไก่เพิ่นสุกแล้ว บางคนอาจสิสงสัยเนาะจ้ะเนาะว่าหล้ามาเฮ็ดงานอยู่ไส หล้ามาเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีเด้อจ้ะ หล้าเรียนจบหล้าก็มาเฮ็ดงานอยู่ชลบุรี บ่ค่อยได้อยู่บ้านดอกจ้ะ เรียนจบก็ขึ้นมาโลด อยู่ทางบ้านบ่ค่อยมีเงินเนาะจ้ะเนาะ ก็ขึ้นมาลำบากมาหาเฮ็ดงาน หาเงินส่งให้พ่อให้แม่ซั้นแหล้วจ้ะ อยากกินแนวกินอีสานก็ต้องเฮ็ดกินเองจ้ะ อยากกินแนวใดก็ต้องเฮ็ดกินเอง ไปซื้อเพิ่นก็เปลืองก็เบิดหลาย ช่วงนี้ก็แฮ่งเศรษฐกิจบ่ค่อยดีเนาะจ้ะเนาะ มีบ่มีแหน่ก็ประหยัดเอาเนาะจ้ะเนาะ ตั้งหม้อให้เดือดเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยว พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ ใส่เครื่องที่เราตำลงไปจ้ะ พอผัดเครื่องเริ่มหอม เราก็จั่งเติมน้ำเนาะจ้ะเนาะ ให้เครื่องเพิ่นหอมเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดสิใช้น้ำมันก็ได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่า หล้าว่าไก่มันมันอยู่แล้วหล้าก็เลยบ่ใช้น้ำมันเนาะจ้ะเนาะ เติมน้ำลงไปเรื่อยๆจ้ะ เราเติมทีละหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า เดือดปุ๊บน้ำก็แห้ง เดือดปุ๊บน้ำก็แห้งเนาะจ้ะเนาะ เราก็ต้องค่อยๆเติม ผัดเครื่องกับไก่ให้เข้ากันซะก่อนเนาะจ้ะ ตอนนี้ไก่กับเครื่องก็เข้ากันแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไก่ก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิมาเติมน้ำจักหน่อยจ้ะ เติมน้ำแล้วก็ปล่อยให้เพิ่นเดือดไปจักคราวเนาะจ้ะ จั่งมาปรุงรสชาติกัน ไก่เริ่มสุกแล้วจ้ะ ก็สิมาเติมน้ำจักหน่อย เราก็จั่งมาปรุงเครื่องบัดนี้จ้ะ เพราะว่าเราใส่น้ำหลายนี่บ่แม่นต้มเด้อจ้ะ เรากลั่นให้เพิ่นเปื่อยเนาะจ้ะ เพราะว่าเนื้อไก่บ้านมันหยาบจ้ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็น้ำก็บกลงแล้วจ้ะ มาใส่เกลือกันนิดนึงเนาะจ้ะ บ่ต้องใส่หลายเลยจ้ะ ค่อยๆเติมเอา เดี๋ยวมันจะเค็มจ้ะ ใส่รสดีจ้ะ แล้วก็น้ำตาลจ้ะ ซอสหอยเนาะจ้ะเนาะ ใส่จักสองช้อนก็พอจ้ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวจักช้อนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เพิ่มความหอมจ้ะ แล้วปล่อยให้เพิ่นเดือดจักคราวเนาะจ้ะ แห้งแล้วจ้า ก็สิมาใส่ผัก ใส่ใบบักกูดลงไปก่อนจ้ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง น้ำเอาเจาะพอดีเลยจ้ะ กลั่นไก่เนาะจ้ะเนาะ หรือว่าไก่ใต้น้ำจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ต่อไปก็สิไปตำบักแตงกันเลยจ้ะ ต่อไปก็สิมาตำบักแตงจ้ะ ใส่บักพริกแห้งลงไปจ้ะ แล้วก็กระเทียมจ้ะ ตำให้แหลกเนาะจ้ะ บักพริกเริ่มแหลกแล้วจ้ะ เราก็สิมาใส่บักแตงแล้วจ้ะ แล้วก็สิมาปรุงกันเลยจ้า ใส่น้ำปลาแดกจ้ะ ปลาแดกเอามาแต่บ้านเลยจ้ะ บ่แม่นปลาแดกซื้อ แซ่บคักจ้ะพี่น้อง ปลาแดกบ้านเรา ใส่ผงนัวจ้ะ แล้วก็น้ำตาลจ้ะ แล้วก็บักนาวจ้ะ แล้วก็ตำเลยจ้ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ตำบักแตง จานกันเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วจ้า ถ้าท่านผู้ชมคนใดชอบคลิปนี้ หล้าก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้หล้านำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณค่ะ